ล้อตัวนี้เป็นงานของ 4L ล้อสหรัฐอเมริกา ล้อแท้ครับรุ่นนี้นะฮะ
ราคา เหยียบแสน
สวัสดีครับผม บี Hi lander นะครับจากอีซูซุประกิตมอเตอร์บ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับวันนี้ผมก็ได้นำเอารถนะครับที่ผมชื่นชอบอีกรุ่นหนึ่งนะครับนั่นก็คือตัว Isuzu All New Mu X นะครับ 2021 นะครับรุ่นนี้นะฮะก็จะเป็นรุ่น Ultimate นะครับรุ่น Top เลยนะฮะ เป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อนะครับ 4x4 เนาะนะฮะตัวนี้เนี่ยกำลังเครื่องยนต์ 3.0 นะครับกำลังแรงม้าอยู่ที่ 190 แรงม้านะครับคันนี้เนี่ยลูกค้าก็ตกแต่งหมดประมาณราวๆราคาตกแต่งนะอยู่ประมาณเกือบ 200,000 นะครับประมาณนี้นะฮะผมว่า 200,000 อยู่แหละนะครับประมาณนี้แหละนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ฟังก์ชันที่มากับตัวรถเนาะก็จะเป็นไฟ LED Projector นะครับแล้วก็พร้อมกับไฟ Daytime Running หรือว่าไฟ LED วิ่งกลางวันนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะฮะแป๊บหนึ่งนะฮะ ลูกค้าจะได้เห็นเนาะนะครับระบบไฟด้านหน้าของตัวรถนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะฮะมีไฟ LED วิ่งกลางวันนะครับไม่รู้ว่ากล้องส่องเห็นหรือเปล่านะฮะก็น่าจะเห็นแหละนะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นไฟ LED เช่นกันนะครับตัวนี้นะฮะสไตล์ตัวกันชนหน้าก็มาแบบเหมือนแบบบิวสปอยเลอร์ในตัวมาเลยนะครับเนี่ยฮะเห็นไหมฮะลวดลายของตัว mu-X นะฮะแล้วก็มีระบบเซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์เตือนการชนนะฮะรอบคันนะครับด้านหน้านะครับตัวนี้นะฮะ ที่จริงแล้วเนี่ย ในรุ่น Ultimate ตัว 4x4 ตัวนี้เนี่ยนะครับมันก็ จะเป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมเนาะนะครับแต่ลูกค้าแต่งเพิ่มนะฮะเลือกใช้เป็น กระจังหน้าแบบดำด้านนะครับพร้อมกับตัวครีบ หรือถ้ามองนู้นเผินมันคล้ายลิ้นนะฮะลิ้นสีแดงนะครับครีบลิ้นสีแดงเลยนะครับตัวนี้นะฮะมันก็จะตัดกับตัวครีบรังผึ้งด้านในเนี่ยที่เป็นสีดำเงาเนี่ยนะครับตัวนี้นะฮะ เซ็นเซอร์ก็จะซ่อนไว้ข้างหน้าหมดเลยนะฮะและที่สำคัญนะครับ และในตัวส่วนกระจกด้านหน้านะครับตัว Ultimate นะครับตัวนี้นะฮะก็เป็นกระจกแบบ IR cut นะครับซึ่งสามารถป้องกันรังสี UV ได้นะครับลูกค้าขับรถไปเนี่ยไม่ต้องทาครีมเลยนะฮะจริงๆครับตัวนี้นะฮะแล้วก็ตัวมีระบบนะครับเตือนการชนด้านหน้านะครับแล้วก็ระบบช่วยเบรกด้วยนะครับตัวนี้นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเราไม่ได้เป็นแบบระบบเรดาร์นะครับเป็นกล้องจับเลยนะครับกล้องจับวัตถุด้านหน้าเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะแม่นยำกว่านะครับมันจะแม่นยำกว่านะครับแล้วก็ตัวใบปัดน้ำฝนก็เป็นออโต้ด้วยนะครับรุ่นนี้นะฮะและที่สำคัญนะครับใบปัดน้ำฝนนะครับมาพร้อมกับ ตัวที่ฉีดน้ำฝนเลยมาพร้อมคือมันติดอยู่กับตัวก้านใบปัดน้ำฝนเลยตัวนี้นะฮะ มันก็จะเพิ่มความสะอาดแล้วก็ง่ายต่อการใช้งานด้วยประมาณนี้เนาะ ตัวกล้องหน้านะครับที่ช่วยเตือนการชนด้านหน้าแล้วก็ช่วยเบรกด้านหน้าเนี่ยนะครับก็เป็นกล้องไม่ใช่ตัวเดียวนะครับไม่ใช่กล้องตัวเดียวนะเป็นกล้อง2ตัวนะครับซึ่งมันจะต่างกับแบรนด์ทั่วไปนะครับที่เขามีเพียงกล้องตัวเดียวเนาะแต่ All New Isuzu mu X เนี่ยนะครับมีมาให้2ตัวเลยซึ่งมันจะให้รัศมีในการจับวัตถุด้านหน้าเนี่ยนะครับมีเยอะกว่ากล้องตัวเดียวแน่นอนเนาะนะครับครับต่อไปเดี๋ยวเราไปชมดูภายในกันเนาะนะครับแต่ก่อนอื่นที่เราจะเข้าไปดูภายในนั้นนะฮะสำหรับตัว mu-X นะครับรุ่น Top Ultimate นะฮะ รุ่นนี้เนี่ยมาพร้อมกับฟังก์ชันนะครับ Start Remote Start นะฮะซึ่งสามารถ Start ได้จากภายในนอกรถเลย Start เครื่องนะฮะเดี๋ยวผมทำให้ดูเนาะก่อนอื่นเลยลูกค้าต้องกดล็อกรถ นะครับ1ที นะฮะแล้วก็กดย้ำอีกทีนึงนะครับ เพื่อ แจ้งเตือนให้รถรู้ว่าล็อกรถโอเคแล้วนะคือล็อก2ครั้งอ่ะนะฮะแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทเลยนะครับซึ่งปุ่มสตาร์ทเนี่ยมันจะอยู่ที่รีโมทนะฮะนี่เลยคือออปชั่นพิเศษที่ All New Isuzu mu-X ให้มานะครับคือเนี่ยฮะมันจะเป็นลูกศรเนี่ยครับ ลูกศรตรงนี้ฮะลูกศรวงกลมตรงนี้นะฮะนี่แล้วก็กดสตาร์ทเลยครับปุ๊บเลยกดค้างไว้ประมาณ3วิ ตึ๊บ ตึ๊บ โอเคเป็นไงบ้างครับ สุดยอดมากนะฮะและที่สำคัญผมอยากจะบอกอย่างหนึ่งคือถ้าเราจะใช้ระบบนี้เนี่ยนะฮะ ผมให้เปิดแอร์ไว้เลยเวลาเราดับรถนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาสตาร์ทปุ๊บเนี่ยแอร์มันก็จะทำงานด้วยอัตโนมัติเลยนะฮะมันก็จะทำให้ห้องโดยสารนั้นเย็นคือระบบเนี้ยดีตรงที่ว่าเวลาเราไปซื้อกาแฟ นะครับในปั๊มหรือว่าในห้างนานๆรถจอดตากแดดนานๆเนี่ยเราก็สามารถใช้ เพื่อระบายความเย็นให้ห้องโดยสารเนี่ยมันเย็นรอเราไว้เลยดีกว่านะครับก็ช่วยอำนวยความสะดวกอีกอย่างนึงนะครับครับพร้อมแล้วนะครับตอนนี้ผมอยู่ในรถ All New Isuzu mu X นะครับตัวท็อปสุด Ultimate นะครับ 4x4 นะฮะ รุ่นนี้เนี่ยนะครับภายในก็จะเป็นเบาะหนังทั้งหมดเลยนะครับดูภายในเลยหรูมากนะฮะเพราะว่าเบาะนะครับกระชับมากแล้วก็เป็นเบาะคล้ายๆรถ BM เลยนะฮะทรงนี้นะฮะสีน้ำตาลนะฮะซึ่งเบาะหนังเนี่ยคือเป็นระบบ Coolmax เลยนะครับก็คือมีตัวระบายอากาศนะครับระบายความร้อนเนาะคล้ายๆ เทียบเท่ากับเบาะของ BM Series 550D เลยนะครับตัวนี้นะฮะ หรูมากนะฮะผนังประตูด้านข้างนะครับก็หุ้มเบาะให้เหมือนกันนะครับสีน้ำตาลเหมือนกันนะครับเล่น
ลวดลายนะครับเป็น two-tone แบบเขาเรียกว่าสี gloss สี gloss ใช่ไหมครับสี gloss ออกทองๆหน่อยประมาณนี้นะฮะ
แล้วก็ในระบบตัวพวกระบบควบคุมความปลอดภัยที่ mu-X ให้มาเนี่ยก็จะมีระบบเซ็นเซอร์นะครับตัวนี้นะครับระบบเซ็นเซอร์รอบคันนะครับหน้าหลังเนาะนะครับแล้วก็ Auto Off นะฮะก็คือระบบ เวลาเราขับไปจอด ไฟแดง ตัวนี้ระบบนี้มันจะตัดโดยอัตโนมัติเลย มันจะช่วยประหยัดน้ำมันเนาะนะฮะเวลาเราเหยียบเบรกทีนึงปุ๊บมันก็จะสตาร์ทติดโดยอัตโนมัติเราก็ขับใช้งานได้ปกตินะครับ มันจะเป็น auto แค่ auto restart นะครับประมาณนี้นะฮะแล้วก็ระบบที่ขาดไม่ได้เลยก็คือระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว นะฮะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นระบบช่วยชะลอความเร็วเมื่อเราลงจากทางลาดชันเนาะรุ่นนี้นะฮะแล้วก็รุ่นนี้ขับ C นะครับ ก็จะมีตัวปรับตรงนี้นะครับ ปรับการขับเคลื่อนของตัวรถนะฮะ ตัว P ก็คือตัวเบรกมือไฟฟ้าตรงนี้นะฮะ P ก็คือเบรกมือไฟฟ้า แล้วก็ตัว Auto Hold Auto Hold ก็คือว่าเวลาเราขับไป จอดไฟแดงปุ๊บเนี่ย คือตัวนี้เนี่ยเบรกมันทำงานโดยอัตโนมัติ นะครับ แล้วก็ถ้าเราแตะอีกครั้งหนึ่งปุ๊บก็ขับได้ปกตินะฮะเข้าใจไหมครับ เข้าใจเนาะโอเคนะฮะ แล้วก็เกียร์นะครับเป็นเกียร์ออโต้6 speed นะครับ รุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับเกียร์ manual นะครับ สามารถที่จะใช้เป็นระบบเกียร์ manual ได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะฮะแล้วก็มาพร้อมกับระบบแบบปรับเกียร์แบบ paddle shift เนาะอยู่ที่พวงมาลัยเลยตัวนี้นะฮะบวกลบซ้ายขวาตัวนี้นะฮะพวงมาลัย ทอมมี่ครับรุ่นนี้ครับลูกค้าแต่งเติมมานะฮะเป็นพวงมาลัยทรง GTR เลยนะครับ สุดยอดมากนะฮะราคาก็หลายหมื่นอยู่นะครับพวงมาลัยนะครับแท้นะครับตัวนี้นะฮะ แล้วก็มีระบบควบคุมนะฮะเครื่องเสียงนะครับควบคุมฟังก์ชันการใช้งานของตัวรถที่พวงมาลัยเลยเนาะ นะครับหน้าจอขนาด 9 นิ้วนะฮะแอร์เป็นระบบดิจิตอล นะครับรุ่นนี้เนาะ คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับอ่ะทีนี้เรามาดูล้อก่อนเนาะนะฮะสิ่งที่ผมชอบมากที่สุดในตัวรถยนต์ทุกรุ่นนะฮะล้อตัวนี้เป็นงานของ 4L ล้อสหรัฐอเมริกา ล้อแท้ครับรุ่นนี้นะฮะ ราคา เหยียดแสนประมาณนี้นะครับ ขนาด 20 นิ้วนะฮะล้อ 4L นะครับ สีจะออกคล้ายๆแบบสีดำสีดำเขาเรียกว่าดำทองๆหน่อยฮะ ด้านๆหน่อยเห็นไหมฮะ สวยมากนะฮะ ลายนี้เขาเรียกว่าลายออฟโรดเลยนะฮะลายออฟโรดลายอเมริกาเลยตัวนี้นะครับ ครอบดุมตัวใหญ่นี่ 4L เลยนะฮะมันก็มากับล้ออยู่แล้วแหละนะฮะแล้วก็ยางนะครับเป็นยาง BF Goodride นะครับตัวนี้นะครับเบอร์ 275/55 ไซส์ 20 นิ้วนะครับรุ่นนี้ และที่สำคัญช่วงล่างของคันนี้บอกเลยว่าใช้เป็นโช้คของ Profender นะฮะทั้งชุดเลยเป็น sub tank ด้วยนะฮะก็ขับได้มันมากนะครับสำหรับสายออฟโรดโดยเฉพาะเลยนะฮะล้อหลังนะครับเหมือนกันครับสเปคเดียวกับล้อหน้าแหละนะฮะ 4L งานแท้นะฮะ ยางก็ BF Goodride ขนาดเท่ากันกับด้านหน้านะครับ 275/55 นะครับขอบ 20 นะฮะรุ่นนี้ ช่วงล่างนะครับก็เป็นของ Profender เหมือนกันนะครับ sub tank เหมือนกันนะครับปรับได้ 32 ระดับ นะฮะ โอเคนะฮะแล้วก็ด้านหลังลูกค้าได้แต่งนะครับที่ลากเรือ ไว้ให้ด้วยนะฮะ ตัวนี้นะครับ ไฟนะฮะด้านหลังนะครับไฟท้ายนะครับเป็นไฟ LED โอ้สวยมากเลยนะครับหรูเลยนะฮะแล้วก็คาดเอวแล้วก็กันรอยนะครับอันนี้คือแต่งเพิ่มนะฮะคาดเอวหลังนะครับแล้วก็สปอยเลอร์หลังของฟรีฟอร์มนะครับอันนี้คือแต่งเพิ่มก็ถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถที่จะสอบถามบีกันเข้ามาได้นะครับสำหรับตัว All New Mu X นะครับราคา 1,579,000 บาทนะครับรุ่น Top สุดเลย Ultimate นะครับขับ 4 นะครับขับ 4 4 wheel นะฮะโปรโมชั่นรุ่นนี้นะครับดาวเริ่มต้นผมจัดโปรอยู่ที่ดาว 49,000 นะครับดาว 49,000 ผ่อนเดือนละประมาณ 20,000 กว่าบาทเนาะถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะทักไลน์แล้วก็ inbox โทรมาสอบถามบีก็ได้นะครับเดี๋ยวบีทำโปรโมชั่นรายละเอียดไปให้เนาะนะฮะก็เหมือนเดิมครับส่งรถ ให้ฟรี ทั่วทุกจังหวัดเนาะมีบริการทำสัญญาถึงที่นะครับจองโอนจองผ่านบัญชีโชว์รูมนะครับสบายใจได้นะครับไม่มีโกงอยู่แล้วเนาะถ้าทำสัญญาแล้วไม่ผ่านบีคืนจองให้เนาะนะครับหรือลูกค้าท่านใดที่อยากจะได้โปรชุดแต่ง รอบคัน แบบชุดใหญ่เลยก็มีเช่นกันนะฮะหรือชอบโปรดาวน้อยก็เมื่อกี้นี้นะครับโปรดาว 49,000 เนาะหรือ จะดาวเยอะกว่านี้ก็ได้นะครับ100,000 150,000 300,000 400,000 500,000ได้หมดนะครับลูกค้าก็สามารถที่จะ add ไลน์มาสอบถามบีมาขอข้อมูลรายละเอียดบีได้หรือบีส่งให้เนาะนะครับก็ขอฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยนะครับขาดตกบกพร่องตรงไหนบีก็ต้องขออภัยด้วยเนาะนะครับก็ ขอคอมเมนต์ด้วยแล้วกันเนาะนะครับถ้าขาดตกบกพร่องตรงไหนก็ คอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวบีนำไปปรับปรุงและแก้ไขพัฒนาขึ้นไปเรื่อยนะครับก็ขอฝากคลิปนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับบีลาแล้วครับสวัสดีครับ